สวัสดีครับ วันนี้มาริมทะเล มาดูพระอาทิตย์ตกน้ำนะครับ เป็นวันที่ต้องสิ้นสุดแสง นำมาเปรียบเทียบ กับการสิ้นสุดยุคสมัยของประเทศไทยนะครับ เราใช้การปกครอง ตั้งแต่ออกจากระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์เราใช้ปกครองตัวแทน ด้วยความมุ่งหวังจะเป็นชาติประชาธิปไตย แต่แต่จนถึงปัจจุบันนี้แล้ว เรายังไม่ได้เป็นชาติประชาธิปไตยเลยครับ การที่ประเทศใดสร้างประเทศตัวเองเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ ประเทศนั้นก็จะตกเป็นเผด็จการนั่นเอง เพราะเมื่อใดออกจากระบอบกษัตริย์ปกครอง ประเทศนั้นจะมีสองสถานะที่จะต้องไปเป็นก็คือเป็นประเทศประชาธิปไตยนะหรือทำให้สำเร็จก็ตกมาเป็นประเทศเผด็จการทั้งที่ออกจากเผด็จการที่เป็นกษัตริย์ กษัตริย์มีสองแบบกษัตริย์ที่ดีกับไม่ดีนะเมื่อออกจากระบอบกษัตริย์ที่เป็นเผด็จการในตัวอยู่แล้วนะครับ ออกมาแทนที่จะเป็นประชาธิปไตยมีตัวแทนที่ดี แต่ปรากฏว่าเราไม่ได้ตัวแทนที่ดีเลย ออกมาแล้วก็ทำประชาธิปไตยไม่เป็นทำไม่สำเร็จนั่นเองยังค้างอยู่ ยังค้างคานะครับ ไม่ใช่แค่ค้างนะฮะ ยังทำไม่เป็นขบวนการทำยังไม่ได้เริ่มคำว่ายังไม่เริ่มหมายว่า ไม่ได้ปฏิสนธิและยังไม่ได้ตั้งครรภ์เพราะนั้นยังไม่ได้เริ่มนะครับ ก็ควรที่จะเริ่มต้นใหม่กันได้แล้ว แล้วให้มันสิ้นสุดยุคสมัยไป การสิ้นสุดมันจะต้องเกิดขึ้น แล้วสิ่งใหม่เกิดวันใหม่ต้องมา เพราะนั้นเราจะเตรียมรับ aroonrojkirati วันใหม่นั่นเองนะฮะวันนี้ต้องสิ้นสุดหมายถึงว่าขณะนี้ปัจจุบันนี้ต้องหมดยุคไป เหมือนกับพระอาทิตย์ได้สิ้นสุดลงนั่นเองนะครับ ผมจึงมาที่อ่าตรงนี้เพื่อสิ้นสุดยุคสมัยนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการเก็บกวาดมันเสียใหม่ เหมือนชาวต่างชาติคนนี้ เก็บขยะประเทศไทย น่าสรรเสริญมากครับ เก็บขยะด้วยตัวเองเลย นี่มันถึงเวลาต้องเก็บเกี่ยวประเทศไทยที่สกปรกคนไทยก็ต้องละอายใจต้องเก็บเกี่ยวประเทศตัวเองได้ละ เก็บเกี่ยวมาให้มาเก็บทิ้ง เก็บเอาไปทิ้งกำจัดสิ่งสกปรกก็คือระบบระบอบการปกครองที่เพี้ยนอยู่ของเราของเราเนี่ยโครงสร้างรัฐที่เพี้ยนกลไกรัฐที่เพี้ยนอยู่เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ยกเลิกไม่ใช้ นะเก็บมันเก็บเข้าถุงไปเก็บคือเลิกไม่ใช้เลยแล้วก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ที่เราจะต้อง เป็น aroonrojkirati เป็น ยามเช้าใหม่ที่เราจะรุ่งโรจน์แล้วมีชื่อเสียงนั้นนั่นหมายว่าประเทศไทยจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง นะครับ ที่นี่วางแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วขอเชิญเข้าดูรายละเอียดต่างๆเพื่อที่จะ ปฏิวัติประเทศไทยใหม่หมด นะปฏิวัติเพื่อจะมี อ่าวัฒน culture ใหม่เราจะมี culture การปกครองใหม่ เป็น วัฒนธรรมใหม่นั่นเองนะครับ แบบนี้ จึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิวัตินั่นเองเพราะที่นี่จะปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่องมีอะไรบ้าง ขอเชิญเข้าเรียนรู้ คลิปที่นี่เป็นตอนไปขอเชิญครับ What's your name? Please?
Alex.
Alex. Good job, good job. Thank you. <laughs> วันนี้มาที่งาน บูรพาไบค์วีคนะครับ ตรงนี้เสียงดัง ข้างในงานก็จะมีดนตรีเสียงดัง ผมก็จะเดินห่างออกไปนะครับ เพื่ออธิบาย การปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่อง ซึ่งการปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่องนี้ ทำไมต้องมางานที่เสียงกระทึกครึกโครม เพราะเอิญงานนี้ใช้ชื่อว่า Back to the Culture แต่ตัวงาน จริงๆนั้นเป็นงาน บูรพาไบค์วีค ประจำปี ก็จัดกันทุกปี แต่ เว้นไปสามปีมั้ง เพราะมีโควิดไงไม่ได้จัด เพราะนั้นก็มาจัด อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลย อยู่ พัทยาก็เลยแวะมา แล้วงานชื่องาน Back to the culture นั่นเอง นะ กลับมาสู่วัฒนธรรม ซึ่งผมงานของผมการปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่องนี้ ก็เป็นการ back to the culture เหมือนกัน นะ เป็นงานที่สร้างวัฒนธรรมใหม่ วัฒนธรรมใหม่ที่ เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย ประเทศไทยจะเป็นต้นแบบสร้างก่อนนะครับ ด้วยการปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่อง ในงานผมเนี่ยนะ เพราะนั้น ก็เลยมาแวะที่งานนี้ แล้วก็บันทึกภาพ ให้เห็นว่า แม้แต่งาน นี้เขาก็นึกถึง culture นะครับวัฒนธรรม ที่นี่จะสร้างวัฒนธรรม ทั้งแบบใหม่แล้วก็แบบเก่า นะครับแต่จะเน้นวัฒนธรรมที่เป็น ความเป็นมนุษย์มากกว่า ในขณะที่เราอยู่ใน ยุค ไฮเทคนะครับ แล้วก็หุ่นยนต์ก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นเหมือนมนุษย์มากขึ้น ก็คงจะไม่ได้เป็น หุ่นยนต์แบบ ที่ยืนนิ่งอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นงาน sculpture นะครับ ก็สวยงามดี ไอเดียก็ยอดเยี่ยม ฝีมือคนไทยนะทำได้ นะครับเป็นแบบนี้ เพราะนั้น หุ่นยนต์จะมีเข้ามาใช้เยอะ เอ ไอ เข้ามาใช้แยะอยู่อยู่ในระบบใหม่ ระบบการปกครองใหม่ที่ใช้ เอ ไอ เยอะ ก็อยู่ในงานนี้ด้วย แต่เราจะนำ เอ ไอ นั้น มาใช้ ควบคุม ควบคุมไม่ใช่มันควบคุมเรานะ แต่มาใช้ควบคุม พฤติกรรมมนุษย์ที่ไม่ดีอะนะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เอามาใช้แบบนี้ มาดูกันว่า สิบปฏิวัตินั้น สอดคล้องกับ Back to the Culture อย่างไร Culture ใหม่ ของมนุษย์ที่จะปกครองกันในโลกอนาคตนั้น ก็จะต้องเป็นการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเอง ประชาชนปกครองตนเองนะฮะ นี่คือ culture ใหม่ นะครับ ไม่มีนักการเมืองอีกแล้ว เมื่อไม่มีนักการเมือง culture เก่าๆของนักการเมือง นะ ที่แสวงผลประโยชน์และโดยเฉพาะประเทศไทย เขียนรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญนี่แหละเขียน เขียนให้การเมืองประเทศไทยนี่มันเป็นการเมือง money politics อันเขียนแบบนี้ก็ ไม่ใช่ culture ของมนุษย์แล้วล่ะ นะ มันเป็น culture ของ อ่า ทุนนิยมนั่นเองซึ่งมันมีหน้าที่สามานเพราะฉะนั้น ก็คงไม่ต้อง รักษาไว้จำเป็นจะต้องปฏิวัตินั่นเองเพราะฉะนั้น ปฏิวัติอันที่หนึ่งนั้นเป็นการปฏิวัติตัวระบบระบอบการปกครอง นะเปลี่ยนระบบการปกครองใหม่ที่ ประชาชนปกครองตนเองเลยนะแล้วหุ่นยนต์ ก็อยู่ภายใต้ประชาชนนี่แหละครับเป็นผู้ควบคุมมันเองไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ humanoid robot หรือ เอ ไอ ก็แล้วแต่ประชาชนจะผู้ควบคุมมันเอามารับใช้นะแต่แต่ประชาชนต้องได้อำนาจรัฐก่อน ที่สำคัญคือต้องได้อำนาจรัฐ นะครับ ทีนี้อำนาจรัฐที่ได้ประชาชน จะได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนเส้นทางนั่นเองด้วยการเลือกลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ก็จะได้เส้นทางใหม่ หวังว่าคงไม่คิดอยู่ในวัฒนธรรมเก่าๆ โดยใช้รัฐธรรมนูญ เราก็ต้องเปลี่ยนปฏิวัติใหม่นะ เป็นวัฒนธรรมใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองมนุษยชาติหรือประชาชนทั้งหลายต้องปกครองตนเองละ ประชาชนชาวไทยจะเป็นต้นแบบที่ทำให้เกิดขึ้น นะครับ อันนั้นคือคร่าวๆนะฮะ อันที่หนึ่ง culture อันที่หนึ่ง culture อันที่สอง ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะ เป็นมนุษย์ทองคำวินัยว่าประชาชนมีมูลค่าในตัว มีมูลค่าในตัวนะฮะ มีค่าเท่ากับทองคำ สารนี้อุตส่าห์หนีเสียงจาก ดนตรีคือทึกมาข้างนอก ก็พอดีมีการทดสอบ ไม่เป็นไรหรอกครับ มนุษย์อันที่สองมนุษย์ เป็นมนุษย์ทองคำ มนุษย์ทองคำวินัย เป็นได้อย่างไร เขาเจ้าใหม่วัฒนธรรมใหม่ ประชาชนมีค่าเท่ากับทองคำ ทำอย่างไรให้มนุษย์มีค่าเท่ากับทองคำก็ ไปดูในเรื่องของมนุษย์ทองคำวินัยแล้วกันและวินัยนั้น สี่สิบปี วินัยสี่สิบปีนะฮะ ทำไมต้องสี่สิบปี ก็เพราะการค้า มัน จะต้องเกิดระบบการค้าใหม่ มนุษย์ทองคำวินัยจะทำให้เกิดระบบการค้าใหม่มาแทนทุนนิยมนั่นเอง เมื่อเราไม่ได้ใช้ทุนนิยม โลกก็เปลี่ยน เพราะโลกทั้งใบอยู่ภายใต้ทุนนิยม โลกก็เปลี่ยนนะครับ เป็นแบบนี้ อันที่สามนี่เป็น อ่าระบบการค้านั่นเอง อันที่สองที่สามนี่คู่กัน อ่า ระบบการค้า แบบใหม่เป็นระบบการค้าพอเพียงกิซึม มาแทนทุนนิยมที่เป็น capitalism เป็นอย่างไรเขาดูแล้วกัน นะครับ ส่วนอันที่สี่ก็เป็นการสร้างเมือง เป็น culture ใหม่เหมือนกันที่มนุษย์จะอยู่เมืองแบบหมุนเวียนกันอะ เมืองละสามปีหมุนเวียนกันไปอายุ อายุสี่สิบสี่แล้วไม่ต้อง จะหมุนเวียนเฉพาะตั้งแต่อายุยี่สิบถึง สี่สิบสี่สองรอบ เมืองละ สามปีสี่สไตล์ นะครับ อันนี้เป็น culture ใหม่ของมนุษย์ที่จะหมุนเวียนกันอยู่อายุสี่สิบห้าไปแล้วไม่ต้อง เลือกอยู่ได้อิสระอันนี้เป็น culture ใหม่เลยนะครับถามว่าทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ ไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดทีว่าทำไมจึงเป็นแบบนี้มันจะเป็นวัฒนธรรมใหม่ของมนุษย์ที่เพื่อ หนึ่งรักษาทรัพยากรของโลกที่ไม่ใช้ไม่ให้เปลืองมาก ไม่ต้องไป ใช้เปลืองมากครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันมาก ไม่ต้องอะไรใช้ของโลกยุคใหม่นี้มากไม่ต้องแสวงหาอะไรกันมาก เราจะ save เก็บไว้ให้ลูกหลาน แล้วอย่างการใช้ก็ใช้ไม่มาก แล้วจะอยู่อย่าง อยู่อย่างมนุษย์อยู่แล้วจะมีการประกาศ ประกาศแยกทางกับเทคโนโลยีไงฮะมาใช้ culture ของมนุษย์ อยู่อย่างมนุษย์เนี่ยมันจะมีเมืองมาต้อนรับมีระบบมารองรับ มี วิถีชีวิตมีการค้ามารองรับ มันต้องมีเสียเนี่ย ส่วนอันที่สี่เป็น จิตวิญญาณ จิตวิญญาณนี่ก็ ไอ้ที่เป็นจิตวิญญาณนี่เป็นเรื่องของ จิตวิญญาณนี่เป็นเรื่องของ พุทธนิกายคอสมิกนะฮะ ที่ประชาชนต้องส่งภาษีทุกสุข อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมใหม่เหมือนกัน ที่ประชาชนแทนที่จะส่งภาษีเป็นเงิน กับส่งภาษีเป็น ความทุกข์ความสุขนั่นเอง มันเป็น วัฒนธรรมใหม่ที่ประชาชนจะ ทำงานน้อยลงวันละหกชั่วโมง แล้วก็ เดือนปีหนึ่งจะต้องหยุด สองเดือนเพื่อให้สองเดือนนั้นทุกคนไปท่องเที่ยว มันเป็นวัฒนธรรมใหม่หมดเลยนะครับ ประชาชนจะมีการท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนกันไปในเมืองสี่สไตล์นะหมุนเวียนสี่สไตล์ นะแบบเนี้ย นะไอ้การที่มีเมืองสี่สไตล์เนี่ยเป็นการที่ save ประหยัดพลังงานของโลก ไม่ใช้มาก ไม่ใช้เปลือง เก็บไว้ให้รุ่นหลังได้ใช้ และมนุษย์ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามไอ้เทคโนโลยีไฮเทค chipset ทั้งหลายไม่จำเป็น มนุษย์จะมีวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตดำเนินชีวิตปกครอง แบบสไตล์ของมนุษย์อ่ะ ไม่อยู่ภายใต้ chipset chipset มันจะเป็นเรื่องของทุน ทุนมันคุมเทคโนโลยี แล้วมันคุม เศรษฐกิจ แล้วมันคุมรัฐบาล แล้วมันคุมทหาร แล้วมันคุมประชาชน เราจะไม่อยู่ภายใต้นี้นะเพราะนั้นนี่คือ culture ใหม่ ในการสร้างเมืองสี่สไตล์เป็นการหลีกเลี่ยงเป็นการ แก้ทางอ่ะแก้ทางทุนนิยมอ่ะ อันเนี้ยเป็นการแก้ทางทุนนิยมนะฮะในการที่ back to the field back to the culture เนี่ยนะครับ แต่ culture นี้ต้องเป็น culture แบบ ที่ผมออกแบบไว้สิบประการนี้แหละครับนะเพราะนั้น มันเป็นเรื่องของมนุษย์ผมพูดง่ายแล้วเราจะประกาศ จะจัดงานใหญ่การหนึ่งประกาศมนุษย์นี่จะ ไม่ แยกทางกันอะประกาศหย่าเหมือนประกาศหย่า ฉลองเฉลิมฉลองหย่า หย่านี่คือมนุษย์ไม่อยู่ภายใต้ อ่า ไอไอไอโลกทุนโลก chipset ทุนนิยม มันเป็นเรื่องใหญ่ของโลกนะฮะเพราะนั้นก็จัดงานใหญ่เหมือนกัน นะ เป็นแบบนี้นะจัดระดับโลกเลยมันเป็นงานใหญ่ที่มนุษย์จะประกาศแยกทางกัน chipset โดยมีระบบระบอบมารองรับ คือสี่แพลตฟอร์มนั่นเองซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงอ่ะ สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาและประเทศไทยจะเป็นต้นแบบที่ทำให้ดูทำให้เห็นอยู่ในงานของแอดธรรมาธิปไตยที่ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะนั่นคือสี่ สี่ culture แล้วที่เราได้เห็นนะครับต่อไปก็จะมา อ่าไอ้ culture อันที่ ต่อมาก็เป็น culture อาการ หาแหล่งพลังงานนั่นเอง
Is op Zandvoort ook.
แหล่งพลังงานต้องแสวงหาพลังงาน นะครับ แสวงหาน้ำ แสวงหาอากาศที่ดี นะครับ ส่วนแร่เราก็แสวงหาเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้ให้เปลืองไงเพราะเราจึงมีเมืองสี่สไตล์ไง อ่าเมืองที่จะใช้มากพวกเมืองไฮเทค เมืองที่ใช้น้อยคือเมืองย้อนยุค เมืองรักษาสิ่งแวดล้อมโลกอย่างเงี้ยนะ ไอ้อย่างเงี้ยมันจึงจะเป็นวัฒนธรรมใหม่ไง นะ แล้วก็ ต่อมา อ่าอันที่ หกอันที่หกนี่เป็น อันนี้เกี่ยวกับประเทศไทยยุบทุกกระทรวง ยุบทุกกระทรวงเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยุบทุกกระทรวงเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ อันนั้นเป็นความสามารถในการโชว์ นะครับ ยุบทุกกระทรวงเพื่อเขียนใหม่แล้วก็ กฎหมายทั้งหมด หรือทิ้งหมดของประเทศไทย นะหรือทิ้งหมดแล้วเขียนใหม่หมดเลยใช้เวลาสองปี สร้างวัฒนธรรมใหม่ไงมันต้องเขียนกฎกันใหม่หมด นะ อันนี้คือ วัฒนธรรมใหม่ จะเกิดจะเป็นจริงก็ต้องยุบทุกทุกยุบทุกกระทรวงยุบกฎต่างๆที่มันล้าสมัย นะ ปรับกฎใหม่เขียนกฎใหม่ อ่ะ แล้วมาอันที่ เจ็ด อันที่เจ็ดนี้ก็เรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี สำหรับประเทศไทยต้อง อาร์ แอนด์ ดี ส่งเสริม อาร์ แอนด์ ดี นะครับ ส่งเสริม อาร์ แอนด์ ดี คนไทยที่มีไอเดียดีๆก็จะได้มีสิทธิบัตรกับเขาบ้าง นะครับ มีสิทธิบัตรเยอะ ประเทศก็มั่งคั่ง นะ ต่อมา อาร์ แอนด์ ดี นี่รู้อยู่แล้วว่านะ อาร์ แอนด์ ดี มันจะต้อง อ่า สิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ผลประโยชน์ตกกับประเทศไทย นั่นคือ อาร์ แอนด์ ดี ใครคนไทยมีไอเดียอะไร นะ ก็ได้รับการส่งเสริมมีการสนับสนุน ขอให้มีไอเดียมีความคิดที่จะทำ อะไรก็แล้วแต่ที่นี่มีเงินสนับสนุนเต็มที่ นะครับ เงินสนับสนุนเต็มที่ แล้วก็ เมื่อสนับสนุนการสิ่งประดิษฐ์เพราะคนไทยก็ประดิษฐ์เก่ง เมื่อสนับสนุนการประดิษฐ์ นะครับ สนับสนุนการประดิษฐ์นะฮะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่สิบหก สนับสนุนการประดิษฐ์การประดิษฐ์ก็มีเยอะ สิทธิบัตรก็มีแยะ นะฮะ เงินก็ตกประเทศไทยเยอะ เพราะฉะนั้นการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำเพราะฉะนั้นคนไทยคิดอะไร อยากทำอะไร แสดงตัวแสดงตน จัดทำออกมาได้เลยนะเงินมีเยอะแยะที่จะที่จะเตรียมไว้ให้ นะฮะ แล้วต่อมาก็ อันที่ เก้า อันที่แปดใช่ไหม แปดนี่มันเป็นเรื่องของ กีฬา เป็นเรื่องของกีฬา การท่องเที่ยวการแพทย์ นะฮะ กีฬาท่องเที่ยวการแพทย์ นะครับ อันนี้ก็ส่งเสริมกันเต็มที่เลยนะครับ อ่า ส่วนอันที่เก้าก็เป็นเรื่องของการศึกษา ครับ การศึกษา การศึกษา การสื่อสาร นะแล้วก็พุทธนิกายคอสมิก นะฮะ อันนี้อยู่ที่อันที่เก้านะ อันที่สิบมีการรวมชาติ อ่าเป็นรัฐพุทธนะมีสี่ประเทศ ที่ต้องรวมกัน อ่าไทยลาวเขมรพม่าแล้วแต่ว่าจะรวมได้มากน้อยแค่ไหน ก็เป็นเรื่องคุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็สิบอันนี้แหละครับที่จะเป็น อ่าการ สร้าง culture ใหม่นั่นเอง นะ culture วัฒนธรรมในการ รวมตัวกัน นะครับเอาละผมก็ ครบละ รายละเอียดก็ไปว่ากันแต่ละตอน คุยกันได้เป็นวันเลยนะครับแต่ละ ปฏิวัติ culture นั่นเองนะครับ เอาละ ก็หวังว่าคงเห็นภาพใหม่ ที่ ควรจะได้เกิดอะเพราะมันเป็นของใหม่หมดเลย นะ โดยที่ ท่านไม่ต้องไปฟังนักการเมืองอีกต่อไปแล้ว เพราะที่นี่มันถอนรากถอนโคนเลย นักการเมืองนี่ยังไม่ใช่ถอนรากถอนโคน นะยังไม่ใช่ปฏิวัตินักการเมืองไม่ใช่ปฏิวัตินะ ที่นี่ปฏิวัติปฏิวัตินี่คือถอนรากถอนโคนเลย นะครับ เพราะนั้น ประเทศจะพัฒนาได้ก็ต้องเกิดการปฏิวัติประเทศเขาไม่ใช้คำว่า ปฏิรูปฮะปฏิรูปใช้กับองค์กรนะฮะเขาไม่ใช้กับประเทศประเทศต้องปฏิวัติเท่านั้นจึงจะได้ของใหม่จึงจะเป็นการพัฒนาประเทศ อ่า จำไว้ไว้นะฮะปฏิวัติเขาใช้กับประเทศ องค์กรเขาใช้คำว่าปฏิรูป นะครับ จึงจะถูกหลักวิชา เราทำผิดเข้าใจผิด แก้ปัญหาไม่ตรงจุดทุกที เพราะฉะนั้นใช้ตามที่ผมแนะนำนี่แหละครับ ปฏิวัติเท่านั้นท่านจึงจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าไม่ปฏิวัติ ไม่มีการเปลี่ยนปฏิรูปมันแค่รูปไล้แล้วมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมวงจรเก่า ก็เหมือนการเมืองไทยอ่ะ นะ มันอยู่วงจรเก่าเพราะมันไม่ปฏิวัติไม่เปลี่ยนเลย มันก็หนีไม่พ้นนะแต่เป็นเรื่องง่ายๆนะจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องซับซ้อนอะไร เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ ขอเชิญดูรายละเอียดต่อต่อต่อไปในแต่ละปฏิวัติ นะครับ เอาละคลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีทุกท่าน นะครับด้านหลังนี่ยังเป็นงานอยู่ นะฮะ สวัสดีตรงเบื้องหลังงานแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ